Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ crossover ที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในปี สองพันยี่สิบหก กับ Honda HR-V รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย หลายคนที่รอคอยการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ของ HR-V อาจจะต้องบอกเลยว่าคราวนี้ Honda จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เรียกได้ว่าพร้อมชนกับคู่แข่งในทุก segment ตั้งแต่เริ่มมองเห็นจากระยะไกลสิ่งแรก ที่เตะตาคือเส้นสายตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีความสปอร์ตและดูดันกว่าเดิมตกแต่งด้วยลายสัก หนโครเมียมบางๆที่ตัดกับสีตัวถังได้อย่างลงตัวไฟหน้าเป็นแบบเลดเมทริกซ์ที่ให้แสงสว่างคมชัด พร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนนกันชนหน้าถูกปรับดีไซน์ ให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตขณะเดียวกันยังช่วยเรื่องการระบายอากาศ และลดแรงต้านลม เส้นด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบ ให้มีความต่อเนื่องล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและมั่นคงในทุกการขับขี่มือจับประตูซ่อนในเสา ซี พี ไอ แอล แอล เอ อาร์ ยังคงเอกลักษณ์ความโมเดิร์นและด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ full bar ที่ยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกทันสมัย และสปอร์ตในเวลาเดียวกันสปอยเลอร์หลังคาถูกออกแบบให้ช่วย เพิ่มแรงกดและความสวยงาม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความหรูหราที่เหนือความคาดหมาย ในรถ crossover ไซส์นี้วัสดุภายในถูกยกระดับใช้หนังแท้ และหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมตัดเย็บ ด้วยด้ายสีตัดเพื่อความโดดเด่นแผงคอนโซลกลางออกแบบ ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์ชั้นนำให้คุณภาพเสียงใส และมิติชัดเจนเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะเบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มผืน พ้นที่บรรทุกสัมภาระ บรรยากาศในห้องโดยสารยังเน้นความโปร่งด้วยหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้หลายโทนตามอารมณ์ของผู้ขับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลาย ทางด้านสมรรถนะ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี ที ซี Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ปรับจูนใหม่ ให้ตอบสนองไวขึ้น และยังมีรุ่น E เอช วี Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าเน้นความประหยัด และการขับขี่ที่เงียบเป็นพิเศษ โหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ และพวงมาลัยตามความต้องการ ระบบช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ ให้รองรับการขับขี่ ทั้งในเมือง และทางไกลได้อย่างมั่นใจซับแรงกระแทกได้ดีและคุมตัวรถในโค้งได้มั่นคงระบบเบรกหน้าหลังดิส พร้อม เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก บี ดี ยังมีระบบช่วยลงทางชัน และควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ มาให้ครบ ด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็ม ด้วยแพ็กเกจ Honda Sensing ที่รวมระบบช่วยขับขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน พร้อมช่วยเบรกระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้าระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือน เมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาระบบเตือน เมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพชัดในทุกมุมมอง ในส่วนของราคา Honda HR-V สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในไทย ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง